ข้อ สามสิบสอง เขาให้ f x แล้วก็ f ศูนย์มา ก็จะเห็นว่าถ้าเราเอาสมการเนี้ยมาอินทิเกรตก็จะได้ fx ออกมาได้นะ ก็อินทิเกรตฝั่งซ้ายก็เป็นตัวนี้ อินทิเกรตฝั่งขวาก็จะได้เป็นตัวนี้ เมื่อ c เป็นค่าคงที่นะ แล้วเขาให้ f ศูนย์เท่ากับหนึ่งก็แปลว่าถ้าเราแทน x เท่ากับศูนย์ลงไปในสมการนี้จะต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งนะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราแทน x เป็นศูนย์ลงไปเนี่ย พวกนี้จะเป็นศูนย์หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะได้ c เท่ากับหนึ่งนะ ก็แปลว่า c ตรงนี้เท่ากับหนึ่งนั่นเอง ข้อนี้เขาถามค่าของตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้ก็คือเอา fx ตรงนี้มาอินทิเกรตก็จะได้เป็นตัวนี้นะ แล้วก็แทน x ด้วยหนึ่งลบด้วยแทน x ด้วยลบหนึ่งนะ ก็แทน x ด้วยหนึ่งก็จะได้เป็นตัวนี้ แล้วแทน x ด้วยลบหนึ่งก็จะได้เป็นตัวนี้นะ ก็คิดเลขออกมาแล้วก็กระจายเครื่องหมายลบเข้าไป ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าหนึ่งส่วนสี่กับลบหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ตัดกันได้ แล้วก็ลบห้าส่วนสองตรงนี้จะตัดกับบวกห้าส่วนสองตรงนี้ได้ ที่เหลือก็รวมตัวเลขออกมา มันจะได้ผลลัพธ์เท่ากับเจ็ดส่วนสามนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสองนั่นเอง